ป๊าด ไก่บักใหญ่เลยครับ เบิ่งนะ มานะฮะ วันนี้ใครเคยเห็นบ้างนะฮะ ครั้งแรกเลยนะฮะ ที่ผมได้มาวัดนี้นะฮะ เป็นวัดดังใหญ่ที่สุดในโลก ระฆังที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นวัดหลวงปู่สวง โอ้ ตะเคียน ตะเคียน ไม้ตะเคียน เลี้ยวซ้ายก่อนฮะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาปะ โอ้ ใหญ่อยู่นะนี่ หลวงปู่สวงครับ นี่ผม นี่ โอ้โห ลงรถ มีโรงเรียน ป๊าบ พี่ พุ้นนะ
ห้องน้ำ
พุ้นนะ รถ ป๊าบ ใหญ่เลยวะ ไม่เคยมาเถื่อเลยนี่ ได้มีโอกาสมาหลังวัดนะครับ เดี๋ยวมาดูรถบัสครับวันนี้
ป๊าด 20 กว่าคัน
ป๊าด มีโรงไม้ วัดป่าบ่พี่ แต่ก่อน หรือวัดบ้าน หรือวัดหยังนี่ โอ้ นักเรียนอยู่ข้างหลังพี่บ่ นักเรียนบ่นี่ คือผมยาว
แม่น
พุ้นน่ะ มีฮอดแมคโคร มีฮอดอีหยัง โรงเรียนดังด้วยนะ อันนี้อะไรนี่
ปั๊มน้ำมัน
ป๊าบ มีฮอดรถนะ มีฮอดแมคโคร แมคโคร พุ้นน่ะ มีฮอดรถนำเที่ยว รถกอล์ฟ โอ้ เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีครับ หลวงปู่สวง
ไม่บอกขนาด
ฮะ
ขนาด
น่าจะแม่น เออ ขนาดเนี่ย ป๊าด รถไป จะคันงามๆ เออ นี่ครับ มาแล้ว มาดูเบอร์ 13 นะครับ วันนี้ อย่างใหญ่เลย ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อึ๊บ สวัสดีครับอะ
เพิ่นก็ ต่อไปปีแรก ปีสองเพิ่นก็ให้เพิ่นต่อให้เพิ่นให้
อันนี้บ่ครับ โรงเรียนนี่บ่ครับ โรงเรียนอยู่ไส โอ้ แต่เอารถมาจอดนี่
ครับ รถจอดนี่ครับ
ว้า รถจักคันนี่
เหลืออยู่โคราชคันหนึ่งอยู่
เอาไปเฮ็ดสีบ่
สี
อันนี้บัตร เขาเฮ็ดสัญญากับไผครับ
เฮ็ดสัญญากับผมเลยก็ได้
บ่มีปัญหาบ่จ่ายเงินอยู่นี่บ่
ว่าบอกหลวงพ่อแล้ว
อ๋อ
รับรู้แล้ว
เอาเช็คน้ำเช็คหยังเลยพี่
น้ำเต็ม
เอาสีเฮ็ดมาบ่กี่ปีแล้วนี่
สี มันเฮ็ดมาแต่ลาด
อ๋อ
เป็นรถสายเก่า
เพิ่นเล่าให้ฟังอยู่ผมไปซื้อรถอยู่เทคโน สว่างอยู่เพิ่นว่าโอ้ไปพ้อกันอยู่ว่าซั่นว่า เพราะว่ามันเป็นไอ้สายเดียวกันเนาะเทคโนคือกัน
ครับ
อยู่สว่างผมก็ได้มา3คัน รถบัสเพิ่นก็ขายคันหนึง รถบัส
หลวงพ่อเราอยากได้เตี้ยๆ
มันสูง
รถทหารนั่นซั่น
โอ้จังซั่นบ่ครับ เอารถพัดลมบ่
เออพัดลม
มันมี10เมตรเอา10เมตรสูงบ่มันเป็นสูงตัวหนึ่ง
สั้นครึ่งสิบ่
สูงกว่านี้อีก
โอ้สูงแล้วบ่ค่อยมากแล้ว มีสูงก็ซ้ำบักอันนั้นเฮา
แม่น4เมตร แม่นบ่ครับ4เมตร
บ่ประมาณ3เมตร80
ประมาณ3เมตร
3เมตร60 80ประมาณนี้แหละผมได้มาคันหนึ่งมาจากศรีสะเกษนี่แหละ
โอ้ไอ้สีน้ำเงินน่ะบ่
คันนั้นแหละ
ไอ้ที่เอาจากไอ้นาคอบ่
ครับ
ปล่อยลายไปล่ะ
จังหวะต้องถามพี่ชัยยัง
สิบ่ซ้ำกับ MPS มาบ่
ตัวนั้นมัน4เมตร 3เมตร80 4เมตร
อันนี้ต่อใหม่เลยบ่นี่ตัวนี้ต่อตู้ใหม่เลยมั้งคันนี้
รถเชียงกงซื้อรถเก่าญี่ปุ่นพวกรถดำนั่น
เออเนี่ยนะพวกนี้เนี่ยซุมื้อนี่เขาจะเฮ็ดจังซี่นี่ ผมว่าเฮ็ดจังซี่แหละนักเรียนน่ะจะดีเด้เอาเป็นรถ
แต่ว่ามันได้น้อย
เออเป็นหัวรถหกล้อแต่เป็น ข้างหลังเป็นตู้
ครับ
ตู้นักเรียนมันบ่ครับตัวนี้
เป็นตู้เป็นเบาะ
ครับยกหัวได้ โอ้โหในตัวเนี้ยมันจะซ่อมง่ายผมว่า มันจะซ่อมบำรุงง่ายกว่า
ตัวนี้แล้วก็เบอร์9เบอร์10แต่เบอร์9เบอร์10ป้ายแดง
ผู้นักเรียนจะคนครับนี่
พันกว่า
พันกว่า เฉพาะในโรงเรียน
ครับ
ฝึกงานอีกเท่าไหร่
นั่นแหละรวม
อ๋อรวมแล้ว
ครับ
อ๋อฟรี
ครับเรียนฟรีมีแต่ปวสครับ
ค่ารถได้เสียปะ
ค่ารถบ่ได้เสียฟรี
ฟรี
ฟรีทุกอย่าง
ฟรีแต่มีรัฐช่วยอยู่ช่วยแล้ว
จะซอยแก่ค่าไอ้นั่นครับค่าหัว
ค่าหัวครับค่าอาหารกลางวันเออค่าอาหารกลางวัน
บ่มี
บ่มีเพราะว่ามันเป็นเทคโนเด็กน้อยใหญ่แล้ว
ครับเป็นเอกชน
พันกว่าคนก็เยอะอยู่
พันน้องใหม่อ่ะ4 ปี
ปีนี้สิได้หลายป่ะครับปีนี้
ปีนี้มา500ครับ
500
ครับ
ปีเดียวนี่
ครับ
ทั้งซอทั้งสอเลย
ครับรวม
โอ้
ปีละ500ก็ในซีเกตก็เป็นอันดับสอง อันดับสองแล้ว
โอ้ได้ปีละ500จบออกไปก็ปีละ500เนาะ
ครับ
ก็มันก็อยู่วนพันกว่า
วนพันกว่า
เพราะว่ามันมีแค่สามมีห้าห้องเนาะ
แม่น
เออมีอัน5 ปี
เวลาขับนี่ก็ขับไปทางนี้ก็ได้โค้งไปนางเลื่อนแล้วก็ออกพุ่นคือเรา
ครับโอ้ปอกแปกอยู่ข้างหลังหมดตัวนี้ นี่จะเป็นรถพัดลม ยังไม่ได้ดูเลย อันนี้รถไม่มีทะเบียนนะครับคันนี้ นะเป็นเครื่อง EP อะไร EP1 วะ เครื่องหลังท้ายนะ เทอร์โบครับ วัดหลวงปู่สวง เช็คไฟ นะ นานแล้วครับไม่ได้เครื่องตัวนี้นะ แต่ไม่มีใบคุมนะตัวนี้นะฮะ อันนี้รถมันมาถวายป่ะ
ครับหลวงพ่อมาพอดีเลย
โอ้มาป่ะ โอ้
มันเหตุกับหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรหมดเลย
ครับเป็นรถไฟฟ้าอะไรตอนนั้น
ครับรถไฟฟ้า
อันนั้นหลวงพ่อ ลองป่ะ
เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์
อ๋อเจ้าคณะมันเป็นเจ้าวาดอยู่นี่เลย
เป็น ผู้จัดตั้งวิทยาลัย
อ๋อ
ครับผู้ออกใบอนุญาต เจ้าของรถ แต่เราเนี่ยอยากได้แต่เตี้ย
แล้วเจ้าวาดล่ะ
นี่แหละเจ้าว่า
เจ้าวาดทั้งเป็นเจ้าคณะทั้งอะไรโอ้คือจบเลย
ครับ
โอเคละก็ราคาก็คุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวให้หัวหน้าสอน กลับบ้านก่อน เดี๋ยวจ่ายตังค์ทำเอกสารสัญญาซื้อขายพอดีจะไปดูรถอีกคันหนึ่งอยู่ นี่ผมมาส่งรถคันนี้เลยเห็นไหม รถครูอ่ะที่วิ่งนักเรียนนักฟุตบอล
ครูนักฟุตบอล
อ่ะ
อยู่ไหน
นี่ใกล้ๆนี่ไอ้มันจะ ก่อนเขาจะทำทางถนนใช่ไหมเนี่ยถ้าออกไปไหม มันจะมี ขวามือเนี่ยเขาจะขายไก่รูปปั้นไก่อ่ะ
ไอ้รถสีน้ำเงินสีฟ้าๆน่ะ
ใช่ใช่
ปีก่อนนู้นนะ2-3 ปีแล้วนะ2 ปีนะ
เออ ผมเอามาส่ง
อ๋อเห็นอยู่
แกก็วิ่งอยู่ตอนนี้
แกวิ่งอยู่
แกก็ถามโทรไปหาพวงมาลัยเดี๋ยวว่าจะแวะเข้าไปเล่นกับแกอยู่ ไปดูว่าเป็น
ก็สวนกันประจำเลย แต่ตอนนี้วิ่ง12 สาย
ครับตัวนั้นเป็นเครื่อง PO9 ผมมา แกก็โอนทำสีอะไรเรียบร้อยแล้ว แกชอบ
แต่ตอนนี้เครื่องดีแรงครับ
แรง EP
ขนาดเหยียบโอ้สัปดาห์นึงนี่โอ้ย แคบกับแคบครับ แลน2C เนี่ยลึบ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 เลย อันนี้ผมมาผมก็เฮ็ดน้ำดันน้ำอย่างเบิดเรียบร้อยเบิด
แก้เรียบร้อย
แกเบิดเรียบร้อยมันดันมันแต่ราชบุรี
โอ้
เออดัน
มันเป็นอะไรโปรเกน
ไม่รู้มันนะครับพอมาถึงน้ำมันดันเดือดมาน้องเนี่ยคนที่ข้างก็ขับมา ตั้งแต่ตอนนี้เลย
เขาถวายหรือซื้อ
เขาซื้อถวาย
อ๋อ
และให้เราออกค่าสีให้
อ๋อ โอเค
แต่ทีนี้พอให้เขาต่อภาษีปุ๊บเขาก็เอาเล่มไปด้วยเลยหาย
เจ้าของรถ เหรอ
ไม่ใช่คนที่ถวายหายไปเลย
อ๋อ
ติดต่อไม่ได้
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มี
ครับ
หลวงพ่อเห็นรับรู้
ครับผม เดี๋ยวเขาว่าเอ้าขายรถไปถวายมาทำไมไม่บอกไม่กล่าวอย่างเงี้ยนะ เป็นรถถวาย
แต่รถมันไม่ได้ทำอะไร
อ่า
คือแกตอนนี้ก็จะหาซื้อแบบที่มันมีเล่มมีอะไรนะ
ครับ
มาไว้
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมส่งให้ดู
คันนั้นก็ถวายสีขาว